สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันที่ 5 กันยา พ.ศ. 2567 นะคะ วันนี้ยายวิก็พามาชมทุเรียนเข่งที่ยายวิปลูกไว้ 3 เดือนค่ะ นี่ยอดเขากำลังมานะคะ แต่ว่าเมื่อวานยายวิสังเกตเห็นว่ายอดของเขาเริ่มแทงทะลุด้านข้างเข่ง แล้วก็ยายวิก็ยกดูข้างล่างเข่งนะคะ ยอดไอ้รากของเขาก็แทงลงไปข้างล่างแล้วนะคะยายวิเลยหาซื้อเข่งไซส์ใหญ่มาเปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็ใบใหม่ของเขาแตกออกมาดีนะคะ ยอดใหม่ก็แตกออกมาดีค่ะ แต่ว่าตรงนี้ปลายยอดน่าจะโดนเพลี้ยไฟนะคะ นี่ค่ะ ไม่แตกเลยค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร น่าจะฟื้นตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวยายวิก็จะหาดินมาเปลี่ยนเข่งให้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะ นี่ค่ะ ต้นที่ยายวิเปลี่ยนย้ายเข่งมาเมื่อวานนะ อันนี้ยายวิซื้อมาเข่งละ 20 บาทนะคะ ก็มาเปลี่ยนเป็นเข่งใบละ 100 นะคะ ยายวิก็ตัดต้นกล้วยเสียบข้างๆเนี่ยค่ะ แล้วก็เอาดินลงนะคะ ดินลงข้างล่างก่อน แล้วก็เอาดินใส่ด้านข้าง ยายวิก็ยกนี่ทุเรียนมาตั้งเลยค่ะ ไม่ได้ตัดรากขดนะคะ เพราะว่าตอนที่ยายวิเอาลงปลูกเข่งเล็กเนี่ย ยายวิก็ตัดไปแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็เพิ่งปลูกเมื่อวานก็มีใบเก่า อันนี้ใบทุเรียนหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่ค่ะ นี่ใบเก่าเขาร่วงไปแค่สองใบนะคะ นี่ก็ย้ายตอนยอดเขาอ่อนอย่างนี้เลยค่ะ แต่ยายวิไม่ได้ตัดนะคะ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหากระทบกระเทือนรากของเขานะคะ นี่ค่ะ เขากำลังแตกยอดอ่อนดีเลยค่ะ ยายวิก็เอาออกจากเข่ง ยายวิก็นี่ค่ะ เอาออกจากเข่งแล้วก็มาตั้งเลย เอาดินใส่แล้วก็เอาใบไม้บังพรางแสงไว้นะคะ ก็เอาไว้ในที่ร่มแสงรำไรนะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมว่าอีกเดือน 2 เดือนของเขาจะพัฒนาไปแค่ไหนนะคะ วันนี้ก็จบคลิปไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ